เขาปิดอันนี้ให้เราเหรอ ตอนแรกปิดไปไหม
ไม่
เหรอ
เฮ้ย ดอกกุหลาบใหญ่มาก เทนเทนเทน
เข้ามา
ช็อกโกแลตร้อนอร่อยนะคะ แล้วก็จะมี เนย เนยก้อนกับ
เนยก้อน
อะไรเนี่ยธัญพืชเหรอ
หมอน
อันนี้จะเป็นเบเนดิกต์นะคะ น้ำส้ม น้ำส้ม แล้วก็ผลไม้นะ เฮ้ย แตงโมหั่นเต๋า มาดูฝั่งนี้
หอม
เวียดนาม ไม่ใช่เวียดนาม ล้านนา อันนี้อะไรอะ สังขยานะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเนยเนาะ แล้วก็มีไก่มีอะไร อันนี้น้ำเต้าหู้